โอเคครับคนดูวันนี้ผมจะพาคนดูไปปลอมตัว1-1กับสตรีมเมอร์นะครับผม donate ไปแล้ว100เดี๋ยวรอเขาเข้าห้องนะครับคลิปนี้จะสกอร์เท่าไหร่จะเดือดจะมันขนาดไหนเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับนี่นะครับคนดูตอนนี้น้องเขาก็ stream อยู่นะครับแล้วก็เล่นห้องใหญ่อยู่แต่ผมเนี่ย donate ไปแล้ว 100นะ
กลัวอย่ามาผมกลัว
นี่
ขอไปเก็บเหรียญเหลืองก่อน
น้องเขากำลังเล่นห้องใหญ่อยู่นะก็เดี๋ยวรอน้องเขาจบแล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ดูอีกทีนะครับก็100มาดูกันว่าจะมันจะเดือดขนาดไหนเจอกัน
A few moments later.
ขอ1-1กับคนนี้หน้า stream หน่อยทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาก็เข้าห้องมาแล้วนะแบงค์บูลูลูนะครับก็เดี๋ยว เราจะไปกดกันเลยมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่าเชียร์สตรีมเมอร์แบงค์บูลูลูกด1เชียร์เรียกพี่สิกด2เซียนเกมซิ่งไปดูกัน ปลอมตัวยิงสตรีมเมอร์ออกเหลี่ยมซ้าย Desert เหลี่ยมขวามา ไม่โดนเหลี่ยมขวาหนึ่ง ไม่โดนออกขวาหนึ่งทีล่วง ไปแล้ว1-0ผมเนี่ยสอนเชิงเอง
มาดิ มาดิ ไหนน้องชาย ไหนน้องชายอุ้ย เปิดระพังเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดมาสเต็ปตึงดีเซิร์ตใช่ไหมเดี๋ยวขอย่าซองควงสวน เปิดก่อนได้ปูดนะแบบเนี้ยเปิดก่อนได้ปูดนะ
เปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบ ผมดันหาเลย แดง แดง ล่วงโอ้โห ยิงเป็นหัวยิงเป็นหัว2-0พูนสวัสดิ์
เฮ้ยทำไมเก่งจังวะ เฮ้ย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  อันนี้แม่งเก่งเว้ย
หัวที่3วินที่3ขวาล่วงโอ้โห 3-0พูนสวัสดิ์
เฮ้ย แม่งโหดจริงว่ะ เฮ้ยมันโหดจริงว่ะแจ็คยอมสู้มันไม่ได้จริงว่ะน้อง เฮ้ยสู้ไม่ได้จริงมันโหดจริงว่ะ
กระโดดอย่างนี้ถ้าออกเหลี่ยมขวาตายนะ ปึ๊บ รอก่อนมาเหลี่ยมขวาเหลี่ยมนี้ตั้งไอ้วอลเปิดออกขวามา ตาย ล่วงโอ้โห 4-0พูนสวัสดิ์
เฮ้ยเจ็บ กูเจ็บโอ้ สู้ไม่ได้ว่ะ
ล่วงโอ้โห 5-0
อุ้ย อุ้ยสู้ไม่ได้เลยปกติสู้ได้นะเว้ยแบบหัวสองหัวอะไรเงี้ย อุ้ยแต่มันเอ้ยแต่มันเอาเรื่องอยู่นะ แน่จริงเฮ้ยถ้าดู stream อยู่แน่จริงเอาดีไหม เฮ้ยแน่จริงแน่จริงดีเสิร์ตด้วยกันเลยไหมโอ้โหซองซวงสู้ไม่ได้ว่ะ
มาขอท้าผมเล่น Desert คนดูมา ขอท้าผมเล่น Desert นะมา ขอท้าผมเล่น Desert เขาไม่รู้ซะแล้ว Desert ผมก็เล่นเป็นมานี่ ล่วงโอ้โหระยะจูบ60 Desert
ซองควงยอมเดี๋ยวดีเซิร์ตไม่เคยยอมหรอก ดีเซิร์ตไม่เคยยอมคน เฮ้ยเก่งจริงเก่งจริง เฮ้ยเอาทุกคนได้เอาเรื่องจด ยับดิรออะไรอ่ะไม่คิดว่าจะขนาดนี้เนี่ย ไม่คิดว่าจะขนาดนี้จริง
ผมเล่น Desert ให้เขาเลยถ้าเขาได้ win หนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะเล่น Desert มารอดูกันว่าผมจะได้70หรือเปล่า
ไอคิว เองไม่ไว้หน้ากันเลยไงน้องโหว่าแล้วแม่ง donate มา100บอกอยากเจอ
อุ้ยโอ้โหเม็ดเดียว70
แม่งเจอจริงด้วยว่ะ อุ้ยฮะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้โหไม่คมจัดเลยยอมเลยนี่ยอมจริงใครวะขอ add ชื่อเลย ไม่นึงขอ add เพื่อนเลยแม่งโหดจริงว่ะ กดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลย เฮ้ย โหดจริง ไม่ใช่เม็ดเดียวผมตลอดอ่ะ
70ก็โอเคครับคนดูใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าผมจะปลอมตัวไปยิงกับสตรีมเมอร์คนไหน รอติดตามเดี๋ยวผมไป stream ก่อนเจอกันบ๊ายบายแล้วคนดูทุกคนนะจุ๊บมั่ว